Good luck, mates.
ฮัลโหล test สวัสดีครับ
ขอ อันนี้ผมขอเล่นสองปุ่มสองนิ้วแล้วกันพี่
เล่นอะไรนะ
ขอเล่นปุ่มสองนิ้วแล้วกัน
อ๋อได้
สามนิ้วไม่ไหว
ได้กี่นิ้วก็เล่นไปเถอะ
ปวดนิ้ว ห้านิ้วไหม
มันชกกันไม่ได้ใช่ไหมนะอ๋อได้นี่ว่ะ
ห้ามือนะพี่เล่นห้ามือ
ได้ตูมนำเลย อยากพาโดดไหนโดด มีบนหัวเราหนึ่งตี้ ผมเงยดูไม่เห็นแล้วอะแต่เมื่อกี้ตอนโดดลงมามีบนหัว ตามตูดเรามาเลยหนึ่งตี้
อืมบักอีกแล้ว
มัน
เน็ตปิ้ง
ลงฝั่งนู้นมันลงฝั่งนู้น
Marked a location.
อ๋อบ้าน
เอาซีเอาซีไม่ลงกับเพื่อน หัดลงกับเพื่อนนะไอ้น้อง
ต่อมาพี่ใครน้องมึงไอ้สัส
ผมไม่ได้เปิดไมค์ออมันไม่ได้ยินผมหรอก
พี่ระวัง ถ้าพี่ลืมปิดอะพี่เปิดไว้เรื่อย
ฮะ ไม่ได้ลืมผมทุกรอบ
ๆถ้า
เริ่มเกมทุกรอบผมจะ
ไม่กู สมมติ
อ๋อสมมุติอ่ะก็ไม่รู้ ไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้อะไร
เออ แค่มันลงว่ากับเพื่อน มันไปดักเรานะพี่เพื่อนมันอะ
ใช่มันดักเรา เราก็อ้อมไปทางอื่นสิ น่ะมีรถอยู่เราใช้รถไปก็ได้รถอยู่ทางนู้น
Marked a location.
ไม่มีคูณอะไรให้เลยเว้ย
เอาคูณหกไหม
ก็ได้ฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นคาก่อน
I got supplies.
ได้
เอาคูณร้อยไหมพี่
ไม่เอาเยอะไป
Marked a location.
โอเคครับผมกำลังไปเอาคูณหก
I got supplies.
คูณหกอยู่ไหนวะ มีแล้วครับมีกระเป๋าแล้ว ขอบคุณมากครับ ไปเราเอารถ ไปอ้อมมันกันไหม โอ้ยไม่มีอะไรดี มาแล้วตุน
แต่กดตังค์ดีไหม
คุณยุ้ยมาแล้ว เราจะอ้อมมันข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
Marked a location. Marked a location.
ยิงมาเลยยิงมาเลยผมกำลัง หลบหลังห้องน้ำ เตรียมตัวเตรียมตัว สวย มันอยู่ไหนวะทำไมผมไม่เห็น ผมว่ามันดักที่โกนัทแน่ๆเลยเราอย่าไปตรงนั้น ไปลงฟาร์มได้เลย ใครต้องการฟาร์มฟาร์มเลย
ไม่ต้องการแล้ว
ผมเอารถไปจอดข้างหลังก่อน เดี๋ยวรถออกไม่ได้ ไปฟาร์ม แร่เหล็กกัน
ผมไม่ต้องการผม
ฟาร์มแร่เหล็ก
เหรียญ
ใช่ เอามีคุณหกอยู่นี่นะมีใครเอาไหม
เหรียญ
I got supplies.
หนึ่ง
กระเป๋า3
I got supplies.
วันนี้ผมเล่นโฟให้ดูพี่
โชว์อะไรนะ
ผมจะเล่นโฟให้ดู
เออเล่นเลย โล่เอาโล่ ทิ้งของพวกนี้
I need a mag.
แล้วก็
เก็บแม็กไม่ได้วะ พี่เคต้องการแม็ก50ไหมพี่ตรงนี้ นะ
Marked an enemy's death crate.
แม็ก50อ่ะได้มา ที่ไหน เฮ้ยผมมาผิดคน
สั่งวะสั่งแล้วเก็บไม่ได้
มาผิดคน
Marked an enemy's death crate.
โอเคฮะกำลังไป
I need attachments.
ทำไมเก็บไม่ได้ก็เอาแม็กเก่าออกดิ
ฉันต้องการ ไม่ผมจะใส่ไอ้นะ ปืนเลยนะ
เอาชุดพรางไหมตุนผมซื้อชุดพรางให้
MK2 พี่ ได้มา
เอาไหม
ชอบคุณ เอ้ย ขอบคุณ
พี่เคคนไหนวะ
อยู่นี่นี่ไงชุดพรางอยู่นี่
Marked an enemy's death crate.
เอาอะไรอีกดีวะ
ไม่รู้เหรียญผมหมดละ แล้วน้องอุ้มร้องโอย
อืม
ไม่ไหว
เป็นไรฮะไม่ไหวอย่าบอกนะจะกำลังจะคลอดอ่ะ
ไม่อีกต้อง3 เดือนใครจะมาคลอดก่อนกำหนด
อ๋อ ไม่ใช่ว่าเล่นๆอยู่เราก็บอกไม่ไหวแล้วจะคลอดนะ
ก็มี
ก็โทรหาปู่กับย่าแป๊บเดียวเอง
อ๋อเออโอเคมีคนให้ติดต่อ อุ้ยตกใจแล้ว
กดอีกกดผิดอีกละ เชี่ยวะเนี่ย
บนฮอตสปริงมีคน
บอก
Marked a location.
ขอสักคิวเถอะ
นอนเล่นแถวนี้ดีกว่า
มี airdrop ตก
ระวังนะ ระวังหลังนี้นะพี่
มันสปริง airdrop ตกถ้ามีรีวิวผมขอได้ไหม
ตก ตกสองตก
ได้ถ้า จะเอาอะไรก็เอาไปเลย
โอ้บนหลังคาพี่
กระตุกเกิน
หลังคานี่มันขึ้นได้ไหมวะ
หลังคาขึ้นไม่ได้
เอาระเบิดปาแม่งเลย เอ้ยมีคนมามีคนมา ขอเถอะอย่าเพิ่งยิงกันเลย
มีชุดพรางนะ
Marked an airdrop.
เออได้ผมเอาก็ได้ชุดพราง
ที่เราเป็นสารชุดพรางอย่างเงี้ย
โอ้ปาระเบิดร่วงออกมาจริงว่ะ ผมนึกว่ามันจะไม่ร่วงนะเนี่ย
ลองพี่ดูผมใช้บ่อย แฟนผมที่ผมก็ใช้
MK14 เอา AK14 ต้องใช้แม็กดำ ทิ้งแม็กดำไปแล้วด้วย
ที่เก็บเสียงอยู่ตรงนี้จริงนะพี่ อย่างเดียว
รถดำอยู่แถวเนี้ยพี่วิ่งหาดิ
ได้ในกำลังวิ่งหา เปลี่ยน4ก่อน
ที่
อ้าวเจอละโอเค thank you โอ้เรายังอยู่ในวงอยู่เลย
ผมพร้อม
เฮ้ยเกมนี้ต้องกินไก่ไว้เหลือแค่4-8เอง วงยังอีกตั้งไกล
ใครมีทางมาอย่างนี้
ไม่ต้องรีบ
มีใครใช้หกไหม
มีอะไรนะ
มีใครใช้คูณหกไหม
ไม่ละฮะมีแล้วเมื่อกี้ตูนว่าอะไรนะ
มีเลย ใครได้ซื้อเก็บ
อุ้ยแอร์ดอกลูกด้านบน
ไม่ใช่เก็บเสียงดิ
Marked a location.
เก็บเสียงเหรอ
พี่เคไหนไม่ใช่เก็บเสียงพี่ไม่ใช่เก็บเสียงมานี่พี่ พี่เห็นตรงนี้ที่มันข้างข้าง
ตูนจะเอาอะไร เจ้าเหรียญเหรอ
ข้างล่างเก็บเสียงพี่เห็นไหมพี่
ไม่เห็นอยู่ไหน
แอร์ดอกล่วง
Marked a location.
นี่ อันที่อยู่ข้างล่างเก็บเสียงพี่เก็บเสียงเองนะข้างล่างอ่ะ
อ๋อ AR เนี่ยเหรออ๋อได้
ซื้อหน่อย อืม
ซื้อ2อันก็แล้วกันเอาด้วย ขออันหนึ่ง
เออ
โอเคเมื่อกี้ใคร mark ตรงไหนนะ
คนละอันนะพี่
คนละอันไงก็สั่งมาสองอันไง
เอาดอกร่วง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละแบบผมจะเอาไอ้นะที่มันเขียนเขา MUZZ อ่ะ
ไหนว่า MU Z Z Muscle Break เหรอ เอ้าไม่บอก
ใช่
เอ้ากูก่อน <laughs> เหลืออีกเหรียญหนึ่งหาอีกเหรียญหนึ่ง ขาดอีกเหรียญหนึ่ง
มา
Muscle Break มันไม่ทำอะไรวะ
นี่
ไม่รู้แต่ผมใช้ได้ไงพี่ใช้ดีด้วย
I got supplies.
คูลดาวพี่คูลดาว
มา อ๋อแล้วตูนงั้นตูนเอาไปไหม
ได้เลยพี่ได้ได้
สั่ง Muzzle Brake มาสองอันดิ
เออ บอกช้าเกินไปหรือเปล่า
เอาสั่งมาเลย ไม่เป็นไรเอาไปเลย
ไอ้ดอกร่วงอ่ะตรงเขาเนี่ยเอาปะ
Marked a location.
อย่าเพิ่งไปเอาเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนวงไกลมาก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เราอยู่ไกลจากวงสุด
แค่นี้เราก็พอแล้ว
ใช่
แค่นี้เราก็พอแล้ว
คนอื่นเขาอยู่ในวงกันหมดแล้วมีเราอยู่นอกวง9 คน
โอเคพี่สั่งได้ยังพี่
เรามันสา
อะไรนะ
ยวง
พี่สั่งได้ยังพี่
เรามันสายโผวง
สั่งอะไร
ไม่ใช่เบส
Muzzle Brake เนี่ยเหรอ ยังผมไม่มีเหรียญแล้วผมให้ตูนไปหมดแล้ว
ใช่พี่คูลดาว ไม่เอาคูลดาวเสร็จยังพี่
อ๋อไม่เป็นไรจริงๆ cooldown อ่ะ ดูแล้วผมไม่มีเหรียญนะผมดู cooldown ไม่ได้ อ๋อโอเค thank you Muzzle Brake สั่งได้ละ เอาไหมผมจะสั่งให้อีกอันหนึ่ง
ผมมีแล้วพี่ผมมีแล้ว
โอเคงั้นอันเดียวนะ
ใช่ คนบ้าอะไรยังใช้สองไม่ใช้สองอันหรอก
เอาก็ปืนมี2กระบอกก็ติด2อันก็ได้
ไม่ผมใช้คลิปอย่างวิป MK12 นะพี่
อ๋อผมใช้ เก็บเสียงกับ MK
ผมยิงทะลุสโมกได้นะพี่แต่อย่าลืม
อืม
จำเมื่อวานได้ไหมครับพี่ยิงทะลุสโมกได้ผมอะ
จำได้จำได้ตูนเก่ง ตูนคนดีตูนเด็กดีตูนเก่งครับ
เขาเรียกว่าโปรพี่แล้วโปร
Marked a location.
<laughs> เฮ้ยมีคนเหรอ
Sorry bro โทษทีเพื่อน
อ๋อโอเคน่าจะกดผิด
เรียกว่าคนที่เดินลงมาจากบ้านเลย
โอ้โหวงไปวงหนีอีกแล้วอะไรวะ
ผม
ผมว่า
เขาเรียกว่าผมว่าโปรพี่ pro player
ผมจะไปบ้านนี้นะ
Marked a location.
ผมก็ไปเหมือนกัน
ผมว่าในเมืองน่าจะมีคน5 ต่อ 4
แล้วลูก
เหลือศัตรูอีก5คน
ผมว่าในเมือง
ผมก็ว่าในเมืองไอ้บ้านข้างหน้าก็น่ากลัวเหมือนกันไม่รู้จะมีหรือเปล่า
มันน่ากลัวเลยแหละว่ามันอยู่ในเมืองมานานไหม
ผมว่าหลังเราไม่น่ามีนะไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงหลังเท่าไหร่
กระตุกเกิน
ค่อยๆมายังไม่ต้องรีบ
อืม แนะนำด้วยเล่นบนเขาดีกว่า
เช็คโดมหน่อยดิ
อ้าวมีตัวหลังหลังหลัง
Marked a location.
ไหนหลัง สวยฮะ
เดียว
สวย4 ต่อ 4
มาซีเบีย
4 4เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแต่ไม่รู้ใช่คนป่ะนะ
เข้าวง ตรงไหนพี่มาร์ค
ผมมีคนแปด
ไม่เป็นไรไม่ใช้แล้วโหเกมหลังเริ่มมาใช้อะไรคุณแปลก
ผมแปดผมซองให้พี่
สงสัยต้องไปทำเอี้ยวตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยปืนไพลั่น
อ๋อไม่ใช่
กระตุกเกินอ่ะไม่ไหวว่ะ
เหี้ยผมเห็นเป็นปลายปืนแต่ไม่ใช่
โอ้โหไปข้างหน้าอีกเว้ย แม่งวงหนีทุกเกมเลยอะไรวะ เคมาตามมา ถ้า
ขอให้ ขอให้ยาติมตี้เถอะ
ว่าเต็มตีว่ะ4-4เนี่ยเราก็เต็มมันก็เต็มอะ
อุ้ยอย่าหาว่าเด้อคอยกันเล่นเด้อ
แต่ของ เราก็จัดเต็มนะเว้ย
ใช่
ยาน้ำต้องปั๊มยาน้ำให้เต็ม
เออถ้าเป็นไม่ได้ก็ปั๊มยากันเลย
ปั๊มแม่งเลย
ของเราก็จัดเต็มนะตอนนี้
ไปไหนต่อวะเนี่ย
ผมว่ามันมาจากในเมืองหมดเลย ตูนวิ่งห่างจากผมวะ แม่งแล้วตรงนี้ก็โล่งๆ ผมว่ามันอยู่ในเมืองมันกำลังวิ่งเข้ามา
Watch out!
อุ๊ยตูน
อุ๊ย โอ้โห
คานถอยมา ตายแล้วเว้ย
เชี่ยเชี่ย ชุบทันอยู่
สี่คน มันก็น็อกหนึ่ง ชุบเลยชุบเลย
ไม่เห็นหน่อยดิ
อยู่ตรงนู้นอยู่นู้นหมดเลย
Marked a location.
ผมก็เกือบน็อกผมก็เกือบน็อกปั๊มยาไม่ได้อีก สวย สวยคุณยุ้ย สี่คนครบตี้เลย อุ้มวิ่งเข้าวงไปก่อนเลยใช่ใช่ใช่
ครบทีมหรือเปล่าพี่
ตรงหินสูงๆนั่นน่ะเฮ้ยฝั่งอุ้มก็มีว่ะ เชื่อมีคนแอบ
หายหลังเข้า
Marked a location.
มีคนแอบอยู่ในวงว่ะ มีคนแอบอยู่นี่คนหนึ่ง
Marked a location.
หลังต้นไม้จ้ะ
ในวงตายในวงตาย
เค
โทษทีอุ๊บ โอ้โหตูน
อุ๊ยโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วงมาแล้ววงมาแล้ว
โอ้โห นั่นน่ะหน้ามีนะพี่ทีเคหินหน้า
รู้แล้วอุ้มเงียบอุ้มเงียบ ผมฟังอยู่
เฮ้ย
เข้าวงเร็วเข้าวงเร็ว
พี่ทีเคอะ
อุ้มเงียบก่อนอุ้มเงียบ น็อกหนึ่งที่ไล่ตูนมาน็อก เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว อย่าลืมติดตามช่อง TKJKYT Channel ไว้ด้วยนะครับ
นู่นไงพี่ทีเค มันนอนอยู่แถวบ้าน พี่ทีเค
อุ้มเงียบไว้อุ้มเงียบไว้
พี่ทีเค
เงียบไว้อุ้มกินไก่แน่นอนอุ้ม
หลัง
Watch out!
ไม่ต้องห่วง กินไก่บอกแล้ว
ไอตัวนี้ยอมตาย
สวยครับตูนอย่าลืมติดตามช่อง TKJK Channel ไว้ด้วยนะครับ
มันอยู่หลังพี่ทีเคเลย
เอาเหรอแล้วมันไม่ยิงผมอะ
มันตูม
มันเปิดไม่ได้
รอพี่อยู่อ่ะ
มันเปิดไม่ได้ถ้ามันเปิดปุ๊บมันก็โดนลุมสกรรมเอาดิ
ไม่ผมล็อกพี่อยู่ไงพี่ผมล็อกให้พี่อยู่ไง
อ๋อ อ๋อดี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 
มันเลยไม่เปิด
We're the best.
ผมกะว่ามันต้องเข้าวงไง โอเค ตั้งโลตั้งรูปปั้นได้ไงวะตั้งไม่ได้ ช่างมันเถอะ